เตย หัตถยาคว้า VOM ในศึกวีลีก ญี่ปุ่นสุดฟินได้เนื้อ-ข้าวมันไก่กลับบ้าน วันที่ แปด มกราคม หกสิบเจ็ด ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีก ญี่ปุ่น สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ดิวิชั่น หนึ่ง คุโรเบะอควาแฟร์ของบีม พิมพิชยากกรัมบีหลังทีมชาติไทยแพ้โตโยต้าออโต้บดีควินซี่ที่นำมาโดยเตย หัตถยาบำรุงสุข เกมนี้หัตถยาบำรุงสุขโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทำได้ สิบสอง คะแนนจากการโจมตี สิบ และบล็อก สอง คะแนน พร้อมคว้าหรือ วี League of the Match เปรียบได้กับรางวัล เอ็ม วี พี Most Valuable Player หรือรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่ามาครองโดยรางวัลของแมตช์นี้ คือเนื้อที่ทำเอาสาวไทยทำหน้าฟินสุดๆ หลังคว้า VOM หัตถยาเปิดเผยว่า โดยรวมของทีมก็ดีค่ะ เพราะว่าเราทำการบ้านมาค่อนข้างที่จะเยอะมันก็ยังมีบางช่วงที่ติดติดขัดขัดๆ แต่ว่าก็สามารถปรับ mood ได้ดี ก็ถือว่าดีค่ะที่สามารถช่วยทีมได้ วันนี้มีงานไทยเฟสติวัลที่จัดขึ้นที่เมืองคุราเบะทำให้มีคนมาเชียร์สาวไทยเยอะมากๆ เตย พูดถึงงานนี้ว่า รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เมื่อกี้ก็ให้ล่ามไปซื้อข้าวมันไก่ก็ขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะที่อยู่ที่นี่ อยากจะขอบคุณแฟนๆโตโยต้าควินซี่แล้วก็แฟนๆที่มาเชียร์เราที่นี่ และรวมถึงแฟนๆทางบ้าน เหลืออีกหลายแมตช์ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยจะทำออกมาให้เต็มที่ ขอบคุณที่มาจากไทยรัฐค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ